<laughs> ไปไหนกันมาเนี่ย
ตั้งนาน
ไปไหนกันมา ไปไหนกันมา นี่อ๋อ ไม่มีเหรอลูกบาจา
เฮ้ยป๊าป๊าเมื่อกี้สาวแอบมองป๊าป๊า
เหรอ โอ้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะลูก ลูก อ่ะ โอ้ รถสวยจัง ไหนลูกไปยืนหน้ารถสิ ยืนหน้ารถไป โอ้โห วันนี้แต่งตัวเต้กันจังเลย เต้มากๆเลย ระวังลื่นนะ นี่โลตัส เขาเรียกโลตัสไทรน้อยอ่ะลูกตรงนี้ ใช่ไหม โอเค โอ้โห เดี๋ยวเอาใหม่ ว้าย ปลาอะไรกินนมเนี่ย ว้าย กินทั้งขวดเลยทีนี้ <laughs> อ้าว น้องไม่ให้ไหม นี่ยูนิคอร์นให้ไหม เฮ้ย มันกินจริงๆเหรอนะ เป็นน้ำอะไรอ่ะน้องเนี่ย อ๋อ เป็นอาหารของมันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วมาทำละลาย โอ้ น่ารักจริงๆ
เอาไหมลูก
อ้าว น้องให้ไหมลูก ระวังตกเรา โอ้ดูดจุ๊บๆใหญ่เลย ดูดจุ๊บๆเหมือนน้องเอิร์ธเลยนะลูกนะ น้องเอิร์ธก็กินนมอย่างนี้แหละ มา ให้มั่ง เอาไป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 
หนูกลัว
<laughs> ปลาตัวใหญ่เลยนะ โอเค ไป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  นี่ครับ วันนี้เรามาเดินที่ไหนนะครับท่านยูนิคอร์น <laughs> อันนี้เรามาเดินนี่ตลาดน้ำอโยธยา โอ้โห เขาทำเหมือนไอ้ คล้ายๆที่พัทยาตอนนั้นนะตลาดน้ำสี่ภาค โอ้โห ทัวร์จีนก็มี อุ้ย เอาไหมลูก ชุดสวยมาก
16:30 ครับเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับ กับการแสดงครับเราจะเปิดเพลงให้ฟังอีกไม่เกิน 4 บทเพลงต่อจาก
นี่ของขายเยอะนะ
จะเริ่มต้นขึ้น
คืนสู่สุนวันเพลินเพน
อันเนี้ย
ไอติมโบราณเหรอ เด็กกินได้ไหมอะลูก
นี่อ่ะ
เหรอ
อยาก
นี่แล้วทำไมอย่างนี้มันไม่ละลายอ่ะลูก
กินไหมคะสวย
นี่ทำไมมันไม่ละลายอ่ะแม่คะ
จ้า
นี่ไอติมนี้ทำไมไม่ละ
ใส่เลยนะคะพี่
เนี่ยมันไม่ละลายอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมยูนิคอร์น เพราะว่ามันเป็นอะไรอ่ะเป็นโมเดลใช่ไหมลูก อ้าวเอาลูกเอาอะไรบอก
สตรอเบอรี่
เออบอกเลยเอาสตรอเบอรี่นะ
แสดงอะไร
ฮะ
เขาจะแสดง
อ๋อฟันดาบมั้ง อ้าวมีสตรอเบอรี่ไหม
สามารถนั่งรอรับชมการแสดง
สตรอเบอรี่อ้าวเอาแบบไหนอะลูกแบบแท่งใช่ไหม
แท่งไหมเลย
แบบไอติมโบราณ
มีกะทิไหมอ่ะ
เอาตังเอาไหมลูก
ไหม
ไหว้พระเก้าวัดแห่งนี้ครับแขกผู้เกียรติสามารถนะครับรับชมกันได้ฟรีเลยกับคุ้งน้ำอโยธยาแห่งนี้ครับรับชมการแสดงกันได้นะครับอีกไม่กี่นาทีแล้ว
ได้ไหม โอเค นี่บรรยากาศ
คุณหนุ่มเอารถอะไรลูก
อาคารสถานที่เหมาะนะครับแดดร่มลมตกนะครับตรงไหนนั่งเลย
ตอนนี้เหลือ
อ๋อ
เชิญ
แท่งมันหมดค่ะ
ครับเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามีค่ามารอคอยชมการแสดงกับการย้อนรอยประวัติศาสตร์ครับ
<laughs> โอ้ยูนิคอร์นกินไอติมซะละอย่าหยดนะ
วันนี้ครับเราลูกหลานแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ เดินทางมาร่วมกันทำการแสดงด้วยมากมายหลายท่านเลยลูกหลานของรองประสูมาด้วยนะครับเดี๋ยวมารับชมการแสดง
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ โอ้บรรยากาศดีจังเลย นะมีต้นไม้ด้วย ร่มรื่นจังตรงนี้ นี่ตลาดน้ำอโยธยาใช่ไหม
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นมากเอ๊ะใครเนี่ยเป็นพิธีกรอยู่เนี่ยไหนพิธีกรหน้าแดงหมดแล้วอ่ะ ใช่ไหม
โอ้ยตาย
<laughs> โอ้
เฮ้ยนั่นมันที่นั่งแตงโมนี่นะ
ใช่ที่นั่งแตงโมด้วย
เราไปดูกันไหม
ได้
อยากไปนั่งอ่ะ
อืม
น้องเหนื่อยพอดีเลย
นะ แม่เดินไปนู้นแต่แล้วไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่เอา
ฝั่งนู้นก็มีการแสดงเดี๋ยว
ไม่เอาอ่ะจะนั่งตรงนี้
นั่งแป๊บหนึ่งนะ เอาแม่จะนั่งแตงโมหน่อย เอาไปนั่งเลยนะ
ไปนั่งสองคนเอง
นะนี่ก็แตงโมเอ้าทำไมเขากั้นเลยแล้วอ่ะ ยินดีต้อนรับแต่ไม่ให้เข้าอ่ะลูก เอานั่งแตงโมนี้ก็ได้
ไม่ชอบ อันนี้
อ๋อเป็นลานแสดง
หนูชอบ
ระวังนะ อ้าวนั่งได้นั่งได้
ไม่เอา ไม่เอา
อ้าวนั่งได้เลยอุ้ยได้ทั้งกระเป๋าได้ทั้งอะไรเนี่ย ยูนิคอร์นเลย
อาเปา
อ๋อเป็นลานแสดงลูก
เปาหนูกลัว
โอ้โหได้ ไปดูมุมนู้นดีกว่า อุ้ยกว้างด้วยอันนี้นะ
กับพวกพม่ามันได้หรือเปล่า
โอ้เขานั่งดูอะไรกันเนี่ย
เอา ลองดู แต่อย่าเอากันจนถึงเลือดตกยางออกนะเว้ย
เฮ้ยนั้นใครนั่งเหงื่อแตกเต็มเลยนะ
เขาต้องถนอมกำลังไว้
<laughs> โอ้เขามีการแสดง
ไม่รู้ว่าในศึกคราวหน้า
ใช่ไหม
จะมาถึงเมื่อไหร่
อืม
เอาลองดูเริ่มได้
โอ้แต่แดดเปรี้ยงยังเลยนะ โอ้ต่อสู้กันโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีคนมองหน้าไว้ พากหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> มีคนมองหน้านี่ นี่ โน่นอุ้ยมีเรือผ่านด้วย นี่มีเรืออ๋อเขาใช้พลังน้ำดูดลูก ใช้เครื่องปั๊มน้ำดูดเข้าและดูดออก โอ้ม้าก็มา โอ้ยนั่นไงล่ะ
ไปไม่เอาแล้ว
แต่ดุ้งกันหมดเลย
มันมากันแล้วเลย
นั่นไง
แล้วนี่ใครส่งข่าวให้พวกทางกรุงศรีรู้หรือยังล่ะไอ้ท็อป
<laughs> พอเรือผ่านแล้วบึ้มเลย อ่า
ไอ้แสนไปส่งข่าวทางกรุงศรีแล้วครับผู้ครู
เออดีแล้วล่ะทางกรุงศรีคง
เขาไม่ โอ้ย
เปิดข่าวนี่ไว้ละ
ตรงนี้แหละตรงนี้ sound effect
สร้อยเอ้ย เอ็งจงพาผู้หญิงและเด็ก
เขาเรียก sound effect
เข้าไปหลบในกรุงศรีก่อนนะ ถ้าฝากไอ้แดงมันด้วย
โอ้ นู่นมีเด็กด้วยลูก
มันยังตัวเล็กนะ
มีเด็กน้อยด้วย
อ้าวพ่อ
โอ
และพ่อจะไม่เข้าในกรงด้วยกันดอกหรือ
้
ไม่ได้ละสร้อยเอ้ย
ลูกยืนก่อนไหม
พ่อกับพวกชาวบ้านที่เหลือเนี่ย
นู่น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 
จะทำศึกขัดตาทัพเพื่อประวิงเวลา
นู่นมีเด็กด้วย มีเด็กน้อยด้วย
เพื่อให้ทางกรุงศรีได้จัดทัพได้แล้วเสร็จ
โอ้นี่
จะได้ต่อสู้กับพม่ามันได้
นี่นั่งดูอย่างจริงจังเลยลูกพี่
พ่อ พ่อพูดเยี่ยงนี้เหมือนพ่อ
โอเค นี่ครับเรามาขี่ช้างกันไหนนะใช่ไหมลูก นี่พี่ประตังอยากขี่ช้าง ใช่ไหม อืม เดี๋ยวขอร่มด้วยนะมีเด็กน้อย <laughs> มีเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยเก่งมากเลยลูก ดูดีนะชอช้างวิ่งหนี นี่ช้างเยอะแยะเลยใช่ไหมพี่มาตัง นี่ส่วนมากต่างชาตินี่จะ500ใช่ไหม โอ้โห อ่า อืม โอ้ต่างชาติ อ้าวเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ ได้ขี่ช้าง
ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
อ๋อทำตื่นเต้นนิดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ขี่ช้างแล้วรู้สึกยังไงมันโยกเยกไหม หนุนมาแล้วมาแล้วโอ้มีร่มให้น้องด้วยเห็นไหม เราต้อง request
ป๊าอย่าลืมมาสักผ่านประสบการณ์มาหลายประสบการณ์ ไม่ว่าจะม้า
โอ้โหม้ามาดังเคยขี่แล้ว อ๋อขึ้นมาได้มา เอาแม่ขึ้นด้วยเหรอ เออ อืม
เฮ้ยตัวนั้นหนูชอบ
ใช่นี่มาแล้วของน้อง นี่ นี่เอาตัวไหนเดียวลูก นี่มาแล้ว อ้าวขึ้น อ๋อนี่ของเราคันหลังคันหลัง ของเราตัวนี้ เอาแม่อย่าลืมถ่ายนะ นี่ขี่ช้างกันนะ เคยเห็นแต่ในรูป ไม่เคยขี่ ใช่ไหมลูก เอาขึ้นเลย
อันนี้เด็กน้อยสองคนแล้วก็คุณพ่อใช่ไหม
ครับ
คุณพ่อขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
เอาไปโอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นช้างกัน นี่สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาตอนนี้เราอยู่กันที่
ไม่ข้ามสะพานและกันสาธุอนุโมทนาให้โยมด้วยเถิด
เรา อยู่บนหลังช้าง หลังช้างโยกเยกดีจังเลยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหคนสมัยโบราณเนี่ยลูกเวลาเขาเดินทางนะ เขาเดินทางบนหลังช้าง
ป๊าป๊าบอกว่าเรือไม่ใช่หรอ
ถ้าเรือไม่ถึงปุ๊บเขาจะไปช้างต่อ สมมติว่าเรือไม่ถึงที่จุดหมายใช่ไหม เขาก็ไปกับช้างต่อแล้วก็ไปต่อเรือต่อ เหมือนเราต่อรถยนต์แล้วไปต่อเครื่องบินอย่างนั้นแหละลูก สมมติว่าตรงไหน
เฮ้ยรถไฟก่อนดิ
เออไปรถไฟ ไปรถไฟเสร็จแล้วไปต่อรถยนต์อย่างเงี้ย แล้วคนสมัยโบราณอ่ะเขาจะมีเรือ นั่งเรือและตรงไหนจุดไหนที่เรือเขาไม่ถึงเขาก็นั่งช้างไป ใช่ไหมสมัยรัชกาลที่ห้า
ป๊าเจดีย์อะไรอ่ะทำไมมันอยู่เดียวอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห ยกเยกดีจังเลยนะ
ทำไมเจดีย์มันอยู่
นี่นี่นี่
ป้าหมาคงกัดไม่ได้
อืม โอ้โห
น้ำท่วมขี่หลังช้างดีกว่า
โอ้โห นี่เดี๋ยวไปเล่าให้ครูเดียฟังนะน้องขี่ช้างมาแล้วเนาะ
น้ำท่วมขี่หลัง
<laughs> โอ้ยโยกเยกจังเลย โอ้โห
ว่าป๊าป๊า
อ๋อตรงนี้เขาสำหรับช้างเดินนี่เอง นู่นนู่น โอเค นี่ด่านเจดีย์สมัยโบราณลูกตรงนี้น่าจะเป็น ที่สำคัญอะไรสักอย่าง นู่นช้างถ้าเราขี่นะเหมือนที่เราขี่กันนู้นเนี่ยลูก อืม โอเค นี่สวัสดีครับ นี่เขาเรียกว่าดอกไม้ธูปเทียนอะไรนะ วันวิสาขะไว้เวียนเทียนเนี่ยเขาจะมีที่ดึงขึ้นดึงลงได้ด้วย <laughs> นี่เขาเรียกว่าที่เวียนเทียนสมัยยุคพิธา นี่ ดันขึ้นได้ด้วยเนี่ย สุดยอดสุดยอด ดันขึ้นดันลงได้ นี่แล้วมีที่ใส่ธูปด้วย นี่เขาเรียกว่านวัตกรรมไหม innovation innovation <laughs> สุดยอดสุดยอด สมมติว่าถ้าไม่มีลมก็ดันขึ้นมา ถ้ามีลมก็เอาลงไป ใช่ไหม โอเค นี่เราอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคล คนก็เยอะอยู่นะวันนี้ โอ้วันนี้เรามาเวียนเทียนกันที่วัดใหญ่ชัยมงคล
ระวังโดนน้องด้วยนะมานามาถึงอ่ะ
ควันเข้าตาเหรอ วันนี้เรามาเวียนเทียนกันคนเยอะๆอยู่นะ อันนี้คนเยอะไหมลูก
อ่ะถือ
คนเยอะอยู่นะ โอ้ควันธูปเข้าตา
ระวังนะลูกระวังนะ ของลูกไปเตรียมรอไว้รอแม่ตรงนู้นน้องอย่าเข้าไปหาพี่นะ
โอเค นี่เขาสไลด์ได้นะเทียนอ่ะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ แล้วก็สไลด์ลง สไลด์ลงไปลงไปลงไปโอ้โหเห็นไหมโอเคไหนอ่ะอ๋อของน้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ โอ้มีคนมาเวียนเทียนล้นหลามเลยนะลูกเนาะ นี่มาตั้งนี่รอบแรกเขาต้องเวียนกี่รอบนะลูก3 รอบใช่ไหม
ทังธรรมังสังฆังก็มีพุทธังธรรมังสังฆังอ่ะ
ใช่3 รอบ3 รอบโบสถ์ใหญ่โบสถ์วัดใหญ่ชัยมงคลนี้ประวัติศาสตร์ยาวนานเลยนะลูกต้องเข้าไปดูใน Google
นะครับในช่วงเบื้องต้น
เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งเลยวัดประวัติศาสตร์เลย
ในส่วนเบื้องต้นก่อนเพราะว่า ไม่ได้เช็คระบบเสียงภายนอก
ไป
นะครับเพื่อให้
ตรงนี้แสงอ้าวนี่ใครอ่ะเลย
เจ้าหน้าที่นั้นได้ เช็คระบบเสียง
เอาไป
ภายนอกด้วยที่
เอาไป
เรา จะใช้
อืม
นะเพื่อให้เกิดความ พร้อมซึ่ง
เอาไป
ในขณะนี้นะครับก็
โอ้คนก็เยอะอยู่นะลูกนะ
ถามว่ามีความดังไหมแต่ก็มีเสียงดังแรงมาก
นี่
นะไม่ค่อยจะนะครับระบบเสียงยังไม่เคลียร์ ให้เจ้าหน้าที่นั้นได้ส่วนใหญ่ซึ่งก่อให้เกิดความ รำคาญนะครับส่วน การดังนั้นกระจายทั่วถึงทุกพื้นที่นะครับโดยปริมาณที่ใกล้เคียงกัน นะจะถามว่าให้เท่าเทียมกันไม่ได้ไม่สามารถที่จะได้
นี่ครับวันนี้วันพระใหญ่ พระจันทร์จะเต็มดวง บรรยากาศยามเย็น โอ้โห คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆ เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล ที่ขึ้นมาแล้วบนนั้น อยู่ไหนมาตังอยู่ไหนโอ้นี่ไงมาตัง สงสัยจะเหนื่อยนั่งพักก่อน ตั้ง มาตั้ง โอ้โปรแกรม นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว่าคืออะไร เดี๋ยวขึ้นมาดูกัน Yes. โอ้นี่ไง ให้ทำบุญ โยนเหรียญถ้าใครลงนี้ถือว่าเก่งใช่ไหม
Put into the center, okay? No, no, this way.
โอ้ พอดีเป๊ะเลย
Way, way. Okay, put.
โอ้ลึกอยู่นะหลายเมตรอยู่
Come on.
กลางๆก็เป็นพระพุทธรูป นี่ครับที่เราขึ้นมา ดูกันเดี๋ยวเราดูนะว่าเป็นอะไร โอ้นี่ไง โอ้เขาโยนเหรียญเข้าไปนะ โยนเหรียญ แล้ว มีทางเข้าข้างล่างน่าจะมีเนาะ โอ้โหก็ลึกอยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราดูโอ้มีพระด้วย มีอะไรอีก สอง สาม โอ้ แต่ อืม คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ โอเคโอ้โหมืดแล้ว
บริษัทผู้
<laughs>
คุณสนอง
แป๊บเดียวมืดแล้วเมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
มี คุณสนอง เรียนเรียน ก็ออกบ้านก็ แล้วก็สีส้มกันครับ
โอ้ทางลงง่ายๆยัง
บริษัท
โอเคโอ้พระจันทร์เต็มดวงด้วย
ลี สมหวัง พระบางคนท่านก็มีคนมักจะถามเอ๊ะวัดใหญ่ทำบุญหรือเปล่า นะครับผมก็บอกว่าทุกครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะเผื่อท่าน
ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะยิ่งมืด
ว่างท่านจะได้มาทำบุญที่วัดใหญ่ชัยมงคล
<laughs> เต็มเลย
วันพระวันธรรมสวนะเนี่ย
คนเยอะอยู่นะ
วัดใหญ่ชัยมงคลก็จะประกอบพิธีธรรมสวนะเวลาประมาณ8 โมงเช้าฮะ ท่านเดินทางมาถึงศาลาการประเรียน8 โมงเช้าเนี่ยจึงจะเริ่มพิธี นะครับ สิ่งที่ อยากจะนำเรียนท่านก็คือว่า เมื่อท่านมาทำบุญที่วัดใหญ่ชัย